ธรรมะบทเดียวที่เทวดาประจำตัวรอฟังจากคุณ คุณเชื่อไหมคะว่ามีบทสนทนาที่ลึกซึ้งที่สุดระหว่างเรากับเทวดาประจำตัวที่ไม่ได้ใช้คำพูดแต่ใช้การตื่นรู้เป็นสื่อกลางและคำสอนจากพระพุทธเจ้าคือสะพานเชื่อมนั้นในทุกย่างก้าวของชีวิต สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านก่อนอื่นช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ พวกเราหลายคนต่างมีความเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีผู้ที่คอยปกปักรักษาอยู่เคียงข้างกายเสมอ เราเรียกท่านเหล่านั้นว่าเทวดาประจำตัวท่านคือผู้ที่คอยเกื้อหนุนคอยช่วยปัดเป่าพยันตรายและคอยสดับรับฟังคำอธิษฐานคำภาวนาของเราอยู่เสมอมาเมื่อเรามีความทุกข์เรายกมือขึ้นพนมมือเพื่อร้องขอเมื่อเรามีความปรารถนาเราจุดธูปเทียนเพื่อบนบานกระแสแห่งการวิงวอนของเรานั้นไหลไปสู่ท่านอย่างไม่ขาดสายเราปรารถนาความสำเร็จในหน้าที่การงานปรารถนาโชคลาภเงินทองปรารถนาให้คนที่เรารักมีความสุขปรารถนาให้ตัวเองแคล้วคลาดปลอดภัยจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงการทำแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดอะไรเลยค่ะแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติของมนุษย์ที่ต้องเวียนว่ายอยู่ในกระแส ในวันที่เราอยากชวนทุกท่านได้ลองหยุดคิดสักนิด แล้วพลิกมุมมองสลับกลับกันดูสักครั้งตลอดชีวิตเราเป็นผู้มาขอโดยตลอดเคยมีสักครั้งไหมคะที่เราได้หยุดแล้วถามตัวเองว่าท่านผู้เป็นดั่งเงาคุ้มครองเราอยู่นั้น ท่านปรารถนาสิ่งใดจากเราเป็นการตอบแทนบ้าง เราในฐานะของมนุษย์ผู้มีกายสังขารมีโอกาสได้สร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่สามารถมอบอะไรให้ท่านได้บ้าง นี่คือมุมมองที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะเป็นการเปลี่ยนบทบาทจากเราเป็นผู้ร้องขอไปสู่การเป็นผู้ให้ที่เปี่ยมด้วยเมตตาและปัญญาในสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุด สิ่งที่แม้แต่ทวยเทพเทวดาก็ยังปรารถนาอย่างยิ่งยวด ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจในภพภูมิของท่านเสียก่อนเหล่าเทวดานั้นท่านเสวยสุขทิพย์อยู่ในทิพย์วิมานมีอาหารทิพย์อันโอชามีรูปอันเป็นทิพย์มีความสุขกว่าพวกเราหลายเท่าร้อยเท่าพันเท่า ดังนั้นสิ่งของภายนอกที่เรานำไปถวาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอมดอกไม้ หรือแม้แต่อาหารคาวหวานอันประณีต สิ่งเหล่านั้นเป็นเพียงเครื่องแสดงออกถึงความระลึกถึงคนของท่านเหล่านั้นเองค่ะ เป็นเพียงสัญลักษณ์แห่งความกตัญญูของเรา แต่หากใช่ในสิ่งที่ท่านต้องการอย่างแท้จริงไม่ สิ่งใดเล่าคือของขวัญอันประเสริฐที่สุดที่เราเทวดารอคอยจากเราอยู่ คำตอบนั้นได้ปรากฏอยู่อย่างชัดเจนในพระคัมภีร์พระไตรปิฎก โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่าเทวดาสังคยุต ซึ่งเป็นการรวบรวมพระประสูติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีพุทธดำรัสต่อธรรมะกับเหล่าเทวดาที่พากันมาเฝ้าในยามรัตติกาล เรื่องราวเหล่านี้เป็นเครื่องยืนยันอันดีว่า แม้ท่านจะอยู่ในภพภูมิที่สูงกว่า มีความสุขสบายกว่า แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านยังคงแสวงหาอยู่เสมอ ก็คือแสงสว่างแห่งปัญญา เพราะอะไรถึงเป็นอย่างนั้นนะเหรอ ก็เพราะว่าภพภูมิของมนุษย์ หรือมนุษย์ภูมินี้เป็นภพภูมิที่พิเศษที่สุด เป็นทางสามแพร่งที่สามารถสร้างกรรมดีอย่างสูงสุด เพื่อไปสู่พระนิพพานก็ได้ หรือจะสร้างกรรมชั่วอย่างที่สุด จนลงไปสู่มหานรกอเวจีก็ได้ เช่นกัน กายของมนุษย์นี้เหมาะสมอย่างยิ่งต่อการบำเพ็ญเพียรภาวนา การเจริญสติ และการสร้างบารมี ให้เต็มเปี่ยม ส่วนเหล่าเทวดา แม้จะมีความสุขมาก แต่ความสุขนั้นเองก็อาจเป็นเครื่องช่วยกั้นทำให้ท่านเพลิดเพลิน จนเกินความประมาท หลงลืมที่จะสร้างกุศลเพิ่มเติม เมื่อบุญหมดแล้วก็ต้องจุติ คือการเคลื่อนออกจากภพภูมินั้นไปตามยถากรรมต่อไป ดังนั้นท่านจึงมองลงมายังโลกมนุษย์ด้วยความชื่นชม ในผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรม ท่านรอคอยที่จะได้ร่วมอนุโมทนา ในบุญกุศลที่เกิดจากปัญญาของเรา ดังนั้นของขวัญอันล้ำค่าที่สุดที่เราในฐานะมนุษย์จะมอบให้ เทวดาประจำตัวของเราได้ จึงไม่ใช่สิ่งของภายนอกทั้งสิ้น แต่คือกระแสแห่งบุญปัญญา ที่เกิดจากการปฏิบัติธรรมของเรานั่นเองค่ะ และในเมื่อเราได้ทราบแล้วว่า สิ่งที่เหล่าเทวดาผู้คุ้มครองเรานั้น ปรารถนาสูงสุดคือกระแสแห่งบุญปัญญา ที่เกิดจากการปฏิบัติของเรา คำถามสำคัญถัดมาก็คือ แล้วธรรมะบทใดเล่า คือธรรมะที่เป็นหัวใจ คือคำสอนที่เป็นแก่นสารอันบริสุทธิ์ ที่เมื่อเราได้น้อมนำมาปฏิบัติแล้ว จะก่อให้เกิดอานิสงส์อันไพบูลย์ จนเหล่าทวยเทพเทวดา ต่างต้องร่วมอนุโมทนา หลายท่านอาจจะนึกถึงบทสวดอันศักดิ์สิทธิ์ คาถาอาคมอันเข้มขลัง หรือพิธีรีตองอันยิ่งใหญ่ซับซ้อน แต่ในความเป็นจริงแล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นบรมครูของมนุษย์และเทวดา ได้ทรงชี้ทางอันประเสริฐไว้แล้ว เป็นหนทางสายเอกที่เรียบง่ายที่สุด แต่กลับทรงพลังที่สุด เป็นคำสอนที่เปรียบดั่งความลับที่เปิดเผยอยู่ตรงหน้าเราทุกคนมาโดยตลอด ธรรมะบทเดียว ที่เทวดาประจำตัวของคุณรอคอย ที่จะได้สดับรับฟังอย่างใจจดใจจ่อนั้น หาใช่เสียงสวดจากริมฝีปากของเราไม่ แต่คือเสียงแห่งความสงบ ที่ดังขึ้นจากภายในจิตใจของเรานั่นเองค่ะ เป็นเสียงแห่งการตื่นรู้ คือเสียงแห่งการเจริญสติภาวนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือ การกลับมารู้ลมหายใจเข้าออกของตนเองนั่นเองค่ะ หรือที่เรียกว่าอานาปานสตินั่นเองค่ะ ขอให้คุณผู้ฟัง ลองน้อมจิตตามไปอย่างช้าๆนะคะ ในทุกครั้งที่เราปลีกตัวออกจากความวุ่นวายภายนอกแล้วนั้น หาที่ทำสมาธิที่สงบ ค่อยๆหลับตาลงอย่างแผ่วเบา ผ่อนคลายร่างกายทุกส่วน แล้วนำความรู้สึกทั้งหมด กลับมาอยู่ที่แห่งเดียวคือ ปลายจมูกของเรานั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็เพียงแค่เฝ้าดูลมหายใจของเรา เข้ารู้ว่าเข้า ออกรู้ว่าออก ลมหายใจนั้นจะยาวหรือสั้น หรือละเอียด ก็เป็นเพียงเราเท่านั้นที่เป็นผู้รู้ผู้ดู ไม่ต้องเฝ้าไปบังคับบัญชา ไม่ต้องปรุงแต่งแก้ไขใดๆทั้งสิ้น ในขณะแรกเริ่มนั้น ความคิดฟุ้งซ่านอาจจะผุดขึ้นมามากมาย ราวกับพายุเลยค่ะ แต่เราเพียงแค่รับรู้ แล้วค่อยๆนำกลับมาอยู่กับลมหายใจที่ปลายจมูกอีกครั้ง ทำไปอย่างสบายๆ ไม่ต้องเคร่งเครียด ทีละน้อยทีละนิด พายุแห่งความคิดนั้นจะค่อยๆสงบลง พื้นน้ำแห่งจิตใจที่เคยขุ่นมัว ก็จะเริ่มนิ่งใสในวินาทีจิตของเราค่ะ เริ่มสงบนิ่งจากความคิดฟุ้งซ่านในขณะนั้นเอง แสงสว่างแห่งปัญญา ก็จะเริ่มทอประกายขึ้นมา เราจะเริ่มมองเห็นความจริงอันอัศจรรย์ของร่างกาย และใจนี้ด้วยตัวของเราเองค่ะ เราจะเห็นว่าลมหายใจนี้เมื่อมันเกิดขึ้น มันก็ตั้งอยู่เพียงชั่วขณะ แล้วก็ดับลับหายไป ไม่มีลมหายใจเข้าครั้งใด ที่จะคงอยู่ตลอดไป ไม่มีลมหายใจออกครั้งใดที่จะเป็นอมตะ นี่คือที่เราได้เห็นภาวะธรรมที่เรียกว่าอนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน ด้วยปัญญาของเราเอง เมื่อเราเห็นลมหายใจไม่เที่ยง เราก็จะเริ่มเห็นต่อไปอีกว่า ความคิดที่ผุดขึ้นมา ก็ไม่เที่ยง อารมณ์ความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆที่เกิดขึ้น ก็ไม่เที่ยง แม้แต่ร่างกายสังขารนี้ ก็ย่อมเปลี่ยนแปลงไปสู่ความเสื่อมสลายเป็นธรรมดา ทุกสิ่งล้วนตกอยู่ภายใต้กฎพระไตรลักษณ์ หรืออนิจจังไม่เที่ยงทุกขังเป็นทุกข์คือทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ และอนัตตาคือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง ให้ยึดมั่นถือมั่นแห่งความสงบ และปัญญาที่ค่อยๆก่อตัวในจิตใจของเรา ในขณะภาวะนี้เองค่ะ คือธรรมะที่ไพเราะกว่าเสียงดนตรีทิพย์ใดๆในสวรรค์ชั้นฟ้า เป็นดั่งทิพย์ชั้นเลิศที่เราปรุงขึ้นมา เพื่อมอบให้แก่เทวดาประจำตัวของเรา การปฏิบัติของเราเหล่านี้ คือบุญกุศลในขั้นสุดที่เรียกว่าภาวนามัย เมื่อท่านได้ร่วมรับรู้กระแสแห่งความสงบเย็น และปัญญาของเรา ท่านจะบังเกิดปิติ เกิดความยินดีอย่างยิ่ง ที่มนุษย์ ผู้ที่คอยคุ้มครองดูแล กำลังดำเนินอยู่ในหนทางอันประเสริฐ กำลังก้าวเดินตามรอยพระบาทขององค์พระศาสดา ความยินดีของท่านนี้เอง ที่เรียกว่า อนุโมทนามัย รัศมีกายของท่านสว่างไสวขึ้น มีกำลังทิพย์เพิ่มพูนขึ้น ทั้งหมดนี้เกิดจากการปฏิบัติของเราเพียงคนเดียว ดังนั้นพอเราเข้าใจในหลักการที่ลึกซึ้งนี้แล้ว เราจะเห็นได้ทันทีเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์ของเรากับเทวดาผู้คุ้มครองนั้น สามารถยกระดับขึ้นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ จากเดิมที่เราเคยเป็นเพียงผู้ที่คอยร้องขอความช่วยเหลือ อยู่ฝ่ายเดียว บัดนี้เราสามารถเปลี่ยนบทบาทมาเป็นผู้ให้ และเป็นผู้สร้างบารมีร่วมกันได้แล้ว ลองจินตนาการดูสิคะว่า ในค่ำคืนนี้ ก่อนที่เราจะสวดมนต์ขอพรในสิ่งที่เรายังขาด เพียงอย่างเดียว ลองเปลี่ยนใหม่ ลองสละเวลาสัก 5 นาที 10 นาที ในที่สงบ ทำจิตให้สบาย แล้วเริ่มต้นสติภาวนาลมหายใจเข้าออก อย่างที่ได้เล่าไปแล้ว ไม่ต้องคาดหวังว่าจิตจะสงบในทันที ไม่ต้องเห็นแสงสว่างใดๆ เพียงแค่กลับมาขณะ อย่างต่อเนื่องด้วยความเพียร แม้จะเพียงชั่วครู่ก็ตาม ในขณะนั้น บุญกุศลอันยิ่งใหญ่ และเมื่อปฏิบัติเสร็จแล้ว ก็ให้น้อมลงอย่างสงบ แล้วอุทิศส่วนกุศล ให้แก่ท่าน ไม่ต้องใช้คำพูดที่สวยหรู ไม่ต้องมีพิธีรีตองใดๆ เพียงแค่กล่าวความรู้สึกเมตตาว่า บุญกุศลอันเกิดจากการเจริญสติภาวนาของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เทวดาทั้งหลาย ผู้ปกปักรักษาข้าพเจ้า ขอท่านทั้งหลาย จงอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลนี้ด้วยเทอญ เพียงกระแสอันบริสุทธิ์ก็จะไหลไปสู่ท่านในทันที การมอบจิตอันประเสริฐให้ท่าน โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างท่าน ก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม ที่เป็นเพียงผู้คุ้มครอง และผู้ถูกคุ้มครอง จะกลายเป็นกัลยาณมิตรทางธรรม ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน ซึ่งกันและกัน สร้างบารมีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราปฏิบัติท่านอนุโมทนา เมื่อท่านมีกำลัง การอนุโมทนาบุญของเรา ท่านก็จะยิ่งมีพลังในการปกป้องคุ้มครองเรา ให้พ้นจากอุปสรรคพยันตรายทั้งวงจร แห่งความดีงาม ที่โอบตัวเรา ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิต โดยที่เราอาจจะขอการสร้างที่ถูกต้องตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า แทนที่จะวิ่งไล่ตาม หันกลับมาดีที่สุด แล้วผลลัพธ์ที่ดีก็จะมาเองค่ะ และสุดท้ายนี้ ความจริงที่น่าซาบซึ้งใจอย่างหนึ่ง ว่าธรรมะบทเดียวที่เหล่าเทวดาเฝ้ารอคอย ได้ฟังจากเรานั้น แท้จริงแล้วก็คือธรรมะบทเดียวกัน กับที่จิตวิญญาณของเราเฝ้ารอคอยที่จะได้ตื่นรู้เช่นกัน การกลับมารู้ลมหายใจเข้าออก การเจริญสติภาวนามิได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของใครอื่นเลย แต่เป็นไปเพื่อการดับทุกข์และสร้างบารมีให้แก่ตัวเราเองค่ะ เป็นอันดับแรกๆเลยค่ะ แต่โดยอานุภาพแห่งการปฏิบัตินั้น ยิ่งใหญ่ไพศาล จึงสามารถเผื่อแผ่ความดีงาม ไปสู่สรรพชีวิตรอบข้าง ทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็นได้อีกด้วย ดังนั้นการปฏิบัติของคนเพียงคนเดียว จึงสามารถสร้างคุณประโยชน์ได้อย่างมหาศาล ทั้งต่อตนเองในปัจจุบัน และในอนาคต ทั้งครอบครัวและคนรอบข้าง และยังเผื่อแผ่ไปยังเหล่าเทวดา ผู้เป็นมิตรที่คอยดูแลเราอยู่อย่างเสมอ ขอเพียงเราเริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการกลับมาอยู่กับลมหายใจของเรา ของขวัญอันล้ำค่าที่สุด ที่เราจะมอบให้แก่ตัวเอง และมอบให้แก่โลกใบนี้ คือการพัฒนาจิตใจ และปัญญาของเราให้สูงส่งยิ่งขึ้นไป และคือการบูชาอันสูงสุด ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขอบพระคุณ ท่านเจ้าของที่มา เนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สุขภาพแข็งแรง มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ สาธุ